ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปรัชญาธรรมในครั้งนี้เสนอคำว่าหนีไม่พ้น คำว่าหนีไม่พ้นนั่นก็หมายถึงว่า สิ่งที่ทุกคนจะต้องพบจะต้องเจอ สิ่งที่เป็นธรรมชาติที่ได้มาแล้วก็คือการเกิดของสัตว์ทั้งหลายเมื่อเกิดมาแล้วสัตว์ทั้งหลายก็ต้องจนมุม ทุกคนหนีไม่รอด ทุกคนหนีไม่พ้น ทุกคนจะมีความเสมอภาคเหมือนกันหมด สัตว์โลกทั้งหลายจะมีความเสมอภาคกันหมด นั่นก็คือหนีไม่พ้นก็ได้แก่ความตายนั่นเอง ฉะนั้นปรัชญาชีวิตในครั้งนี้อาตมาภาพจึงเสนอคำว่าความเสมอภาคของสัตว์โลกทั้งหลายก็คือความตายนั่นเอง เจริญพร